อัปเดตปรากฏ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง khawhung ที่เรียกว่า khawhung อุ๊ยกลางคืนมาพอดีเลย คือวันนี้นะคะแบบ 99 คืนได้อัปเดตปรากฏเข้ามานะคะ ดูจากข้างหลังนะทุกคนน่าจะเป็นสถานที่วิจัยบางสิ่งบางอย่างของคนป่านะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ไปเข้าสำรวจนะคะ เพราะว่ามันกลางคืนแล้ว โอเค ต้องรอให้เช้าก่อนนะคะทุกคนมาเราจะตัดไม้รอ เพราะว่าตอนนี้กองไฟของเราก็เพิ่งเลเวล2เองนะทุกคน มาบุกสถานที่วิจัยกัน เห็นบอกว่าวันที่3เนี่ย ป่าจะเริ่มโกรธคือเราไม่รู้ไงว่าป่าโกรธคืออะไรนะคะ มา เฮ้ย ใครมาเปิดแล้ว โอ้โห พี่อันมาเปิดแล้วแน่นอน พี่ข้าวหุงอุตส่าห์คิดว่าจะเซอร์ไพรส์แล้วเชียว อ๋อกล่องนี้เปิดได้ อ้าวเห็นบอกว่าต้องสร้างต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะทุกคน มาข้างล่างมีอะไร มันจะมีตัวเอเลี่ยนสีแดงโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวอ่านหนึ่งหนึ่งเอา พี่หงอยู่ตรงนี้นะคะ พี่หงจะดึง พี่อันดึงตรงนี้นะ 1 2 3โอเค เรียบร้อย แล้วยังไง ตรงนี้ มีต้นไม้แล้วก็มีขวานด้วยนะคะทุกคน ต้นไม้มีสายอะไรนี่แหละ พันขึ้นมาบนต้นไม้แล้วก็จะได้ขวาน โอเค พี่หงเดาอีกแล้ว <laughs> นี่ไง ตรงคนป่าเขาส่องดูไหน อุ๊ย ต้องรอไหม ต้องรอวันที่3ไหม น่าจะรอนะคะทุกคน เบเกอร์นี้ก็เอาลงไม่ได้ โอเค รอวันที่3นะคะ เฮ้ย ยังไม่ทำอะไรเลย เฮ้ย พี่อันไปทำอะไรอยู่ในห้องแลบนะ เอายืนอยู่นี่นี่เอง ที่ไหนสักแห่งในป่าหรือกดข้ามหรือเปล่า คือเมื่อกี้พี่หงไม่ได้อัดนะคะ กดไม่ทัน กดไม่ทันวันที่3แล้ว แต่ว่ามันขึ้นว่าคืนวันที่2นะ โอเค ไปดูอีกรอบนึงนะคะ อยู่ไหน อยู่ไหน นี่ไง เมื่อกี้เห็นพี่อันอยู่ในห้องแลบ ดึงคันโยกอะไรก็ไม่รู้ นี่ไง มันทำงานแล้ว เราจะต้องไปปล่อย ไอ้รอยร้าวอันชั่วร้าย ที่อยู่ในห้องแลบใช่ไหม เราจะต้อง อุ้ย เสียงอะไร เลเวล เอ้ย เปิดได้แล้ว อ๋อ อ้าว ไม่ใช่ได้ของใครของมันเหรอ พี่หงเปิดสองรอบ เอ้า 4.2% ไม่รู้ รีบเปิดเลยกล่องเนี่ย ยา เอ๊ะ อาหาร เก็บไม่ได้ด้วยนะคะเก็บเข้าตัวแล้วก็ยา โอ้โห นึกว่าจะได้ปืน ไม่ใช่หรอ เปิดออกมาข้างนอกได้ด้วย ข้างบนขึ้นได้ไหม ข้างบนขึ้นไม่ได้นะคะ มาดูข้างล่างกัน เปิดได้ยัง นึกว่าจะออกมา ถ้าหากว่าเรามากัน5คน จะมี5คันโยก5อันเหรอ ตรงนี้ต้องมีความลับอะไรซ่อนอยู่แน่นอน อันนี้เขียนไว้ว่า Passive Healing ใช่ไหม Normal ระดับธรรมดา Hungry Deer กวางหิว แล้วก็อาหารเน่าเสีย คือเราจะต้องใช้อันนี้ช่วยเพื่อนหรืออะไรยังไง หรือว่าเราจะต้องไปช่วยไอ้ตัวอยู่ข้างล่าง แต่ว่าเราไม่สามารถเปิดออกได้นะคะทุกคน ช่วยยังไง ยิงไหม ไม่ใช่ โอเคค่ะทุกคนเราจะตัดภาพไปหาความลับนะคะว่าเราจะต้องทำอย่างไรกับไอ้รากไม้ไอ้สัตว์ประหลาดตัวนั้นนะคะ ทุกคนพี่หงขอเรียกว่ารอยร้าวแล้วกันนะคะ โอเคตัดภาพค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ พี่หงก็เริ่มรู้แล้วว่าทำอย่างไรนะคะ คือตรงนี้เห็นไหมทุกคนตรงนี้เขียนไว้ว่ากวางโกดถ้าหากว่าขึ้นสีแดงเนี่ยทุกคืนจะเป็นกวางโกดและต่อมาการฮิวเลือดเนี่ยถ้าหากว่าเราทำแบบไม่ครบนะ การฮิวเลือดอะไรเนี่ยมันก็จะไม่เด้งขึ้นนะคะทุกคนหรือไม่สามารถชุบเพื่อนได้ อันนี้พี่หงก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ และ อันสุดท้ายเป็นสีแดงของพี่ข้าวหุงเนี่ยเกิดปรากฏการณ์อาหารเน่าจากอาหารปกติเลยกลายเป็นสีม่วงนะคะ เราไม่สามารถกินอาหารนั้นได้นะ และสุดท้ายตรงนี้เป็นคลื่นลัทธินะคลื่นลัทธิขนาดใหญ่นะคะ ถ้าหากเราไม่รีบทำเนี่ยก็จะเกิดปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นสีแดงทำอะไรคือเราจะต้องรีบตัดต้นไม้ที่เกิดอยู่บริเวณรอบๆพวกปล่องพวกนี้นะคะ ที่อยู่ในแมปนะ ที่เกิดตามแมปนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่ข้าวหุงค้นพบ2สถานที่แล้วคือตรงนี้และตรงนี้นะคะ พี่ข้าวหุงปล่อยให้พี่อันไปจัดการ <laughs> โอเคแล้วก็นี่ไงอาหารเน่าเน่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ไม่สามารถกินได้อาหารเน่า ตัดต้นไม้ไม่ทัน และแล้วเราก็เดินทางมาถึงจุดที่3นะคะ จุดที่3เนี่ย มันเริ่มจะลามมาหาหมาป่าแล้วทุกคน ต้องรีบเคลียร์พวกหมาป่านะคะ โอ้โห โคตรเยอะ ติดเชื้ออะไรวะเนี่ย เนื้อกินไม่ได้ เน่าหมด นึกว่าจะมีจุดเดียวนะคะ เดินไปเดินมา มีหลายจุดซะงั้น โอเค หมดแล้วโอ้ มีลูกกระสุนข้างล่างด้วย เราไม่สามารถเดินไปเก็บลูกกระสุนได้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินรอบแมปดูแล้วว่ามันจะเกิดกี่ที่นะคะ ไม่น่าจะมี3ที่นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตัดภาพมาแบบรวดเร็วเลยนะคะ คือวิธีเล่นของแมป 99 คืนในป่าอัปเดตครั้งนี้นะคะ คือเราจะต้องทำให้เปอร์เซ็นต์ลดลงเรื่อยๆเลยนะทุกคน ถ้าหากว่าเป็นสีแดงเมื่อไหร่เนี่ยยุ่งและ ยุ่งแหละทีนี้ ดังเช่นข้างล่างสุดท้ายคืออาหารเนี่ยมันจะเน่าเสียนะคะ ถ้าหากเราไม่ตัดต้นไม้หรือฆ่าหมาป่าบริเวณรอบๆรอยร้าวเนี่ยเราก็ไม่สามารถกินอาหารได้นะคะ เราจะต้องพยายามทำให้เปอร์เซ็นต์น้อยที่สุดนะคะ อันแรกเนี่ยกวางโกดเราตัดต้นไม้ไม่ทัน มันทำให้ตรงนี้ขึ้นสัญลักษณ์สีแดงคือกวางโกดทุกคืนทุกเวลาเลยนะคะ แล้วก็ต่อมาคือการฮิวเลือดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ น่าจะเป็นการฮิวหรือช่วยชุบเพื่อนๆนะ ถ้าหากขึ้นสีแดงเมื่อไหร่เลือดของเราเนี่ยก็จะไม่เด้งนะคะ และสุดท้าย ขึ้นเวฟขึ้นคนป่า ถ้าหากขึ้นสีแดงเมื่อไหร่เนี่ยยุ่งละทีนี้ นี่แหละค่ะเป็นกิจกรรมโหมดยากในแมป 99 คืนในป่า พยายามอย่าให้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าขึ้นเป็นสีแดงทั้งหมดเมื่อไหร่เนี่ย อาหารทรัพยากรของเราก็จะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่รอดจนถึง 100 วันได้นะทุกคน โอเค เมื่อกี้สรุปให้ทุกคนดูแล้วใช่ไหม วิธีเล่นคือ ถ้ามีหมาเกิดล้อมรอบเนี่ยก็ฆ่าหมาให้หมดนะคะ ถ้าหากว่ามีต้นไม้เราก็จะต้องตัดต้นไม้ นี่ตัดให้หมดนะคะ จนแสงบริเวณหลุมนี้ไม่ขึ้นมาอีก เนี่ย อันนี้ก็น่าจะมีนี่ไง ต้นไม้ต้นสุดท้าย ตัดให้หมด โอเค เนี่ย เราจะต้องตัดจนกว่ารากไม้จะกลายเป็นสีดำแบบนี้ไม่เรืองแสงนะคะทุกคน ถ้าหากผ่านไป2คืน มันก็เหมือนเดิม <laughs> ต้องทำให้หมดพร้อมกันเลยนะคะทุกคน กิจกรรมครั้งนี้เล่นคนเดียวไม่ได้นะคะ ต้องมีเพื่อนช่วยนะทุกคน โอเคค่ะ กิจกรรมครั้งนี้ก็ยากยากมาก นะคะหวังว่าทุกคนจะมีชีวิตอยู่รอดกันได้ถึง 99 คืน ตอนนี้พี่ก็คงอยู่รอดถึง 23 คืนก็จะไม่รอดแล้ว โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะ กดไลค์ กดติดตามพี่ข้าวหุงด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้ย พี่อันออกไปแล้ว